ชาเขียวนมแก้วจิ๋วอร่อยนัวมาก สูตรที่ใช้ตามนี้เลยนะคะนำน้ำ1 ลิตรใส่หม้อต้มให้เดือดนำชาเขียวใส่ถุงกรองชา ปิดเตา แช่ถุงกรองชาลงไปในน้ำ กดๆให้ชาจมลงไปด้วยนะคะ จากนั้นปิดฝาแล้วแช่ทิ้งไว้ 3-5 นาที เมื่อครบเวลาเปิดฝาออก บีบถุงชาเล็กน้อยไม่ต้องบีบเยอะไม่ต้องบีบแรงเดี๋ยวชาจะฝาด เสร็จแล้วใส่ครีมเทียมลงไป คลิปนี้ป้าใช้ครีมเทียมตัวนี้นะคะ ราคาโอเค รสชาติก็โอเคอยู่ แล้วก็ใส่นมข้นหวานและนมข้นจืดลงไปคลิปนี้ใช้ของทีพอตใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็คนให้เข้ากัน พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนใช้ ถ้าทำแล้วใช้ไม่หมดสามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้ 2-3 วัน ตัวน้ำป้าจะบรรจุใส่แก้วขนาด 3 ออนซ์นะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ที่ชอบ ส่วนไข่มุกป้าจะใช้เป็นไข่มุกบุกบราวน์ชูการ์ของติ่งฟง ตักไข่มุกประมาณ 1 ช้อนโต๊ะหรือ 17 กรัมใส่ลงแก้ว ใส่น้ำแข็งและน้ำชาเขียวที่เตรียมไว้ลงไป หลอดที่เห็นป้าเอาหลอดชานมไข่มุกไซส์ธรรมดามาตัดให้สั้นลง ถ้าจะบีบวิปครีมก็เอาวิปครีมตัวใดก็ได้ที่ชอบมาตีจนกระทั่งขึ้นฟู ป้ามักจะใช้ 2 ตัวนี้นะคะ Rich Eco Whip หรือว่า Rich Sun Whip ก็ได้ ชาเขียว 1 สูตรตักใส่แก้ว 3 ออนซ์ได้ประมาณ 45-55 แก้ว ขึ้นกับปริมาณน้ำแข็งในแก้ว ขึ้นกับว่าตอนที่เราบีบน้ำชาออกมาได้มากหรือน้อยแค่ไหน ต้นทุนวัตถุดิบต่อแก้วก็ตามนี้จะขายแก้วละกี่บาทก็แล้วแต่นะจ๊ะ